สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสังขยาฟักทอง เมนูขนมไทยที่เจ๊ขอบอกเลยนะว่าดีงามมาก ใครที่ชอบทานขนมหวานแบบไทยๆต้องรีบทำตามด่วนๆเลยค่ะ สังขยาหวานหอมเนื้อนุ่มๆคือดีงาม ใครที่อยากทำตามเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอกใส่ลงไป9ฟองเลย ตอกใส่ลงไปให้หมด จากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือ ใบเตย เมื่อเสร็จส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปค่ะ คลุกเคล้าขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี เอาให้ไข่ของเราแตกตัวดีเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เทน้ำกะทิลงไป เทใส่ลงไปได้เลย ค่อยๆเทลงไปค่ะ แล้วก็ขยำส่วนผสมของกะทิให้เข้ากันกับส่วนผสมทั้งหมดเลย เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนำไปกรองให้เนื้อเนียนดีเลยนะคะ นำส่วนผสมกรองใส่ผ้าขาวบางได้เลย กรองใส่ลงไปให้หมด เนื้อสังขยาของเราเนี่ยจะได้เนียนน่าทานละค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยๆช้อนฟองที่เหลือออกได้เลย ช้อนให้หมด จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อนึ่ง ใส่ตามด้วยพิมพ์ ปิดฝารอให้พิมพ์ร้อนค่ะ ค่อยๆใส่เนื้อฟักทองที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้ทั่วพิมพ์ดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักส่วนผสมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อตักใส่ไปแล้วใส่เนื้อฟักทองลงไปอีกครั้ง ใส่ลงไปเพิ่มได้เลย จากนั้นปิดฝานึ่งทิ้งไว้ได้เลย 15 นาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เนื้อเนียนน่าทานแล้ว ไปค่ะ เปิดฝาแล้วยกลงเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสังขยาฟักทอง เมนูขนมไทยหอมหวาน เนื้อฟักทองหนึบๆคือดีงามสุดๆ ใครที่ชอบทานขนมไทยแบบเจต้องจัดเลยนะคะเนี่ย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ